ปลาพี่น้องปลาปลาปลา
สวัสดีครับ ผมบ่าวนิพนธ์คำตะกาครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศอยู่ผาศักครับเฮ็ดงานกันหลายมื้อเป็นเดือนจะเข้าสองเดือนละ มารีแลกซ์จังหน่อยน้องเอกเขากำลังเอา
ดี
สิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศไปตึกแหครับ
เที่ยวระวังเด้อลูกเด้อ
<laughs> มาตึกแหอยู่น้ำ นี่เป็นแม่น้ำสงครามครับ ตอนนี้อยู่ที่ผาศัก
ระวังระวัง
ผาศักนี่เป็นแลนด์มาร์คจริงๆบ่าวนิพนธ์เคยมาถ่ายคลิปอยู่นี่อยู่
ลบให้บูยางขึ้นมาก่อน
อ่าเป็นแลนด์มาร์คของ คำตะกร้าครับอำเภอคำตะกร้าสกลนครเป็นแลนด์มาร์คของบ้านบ่าวนิพนธ์ ผาศักก็คือหน้าผา
นั่งลงระวังล้ม
หน้าผาที่ แม่น้ำสงครามไหลผ่านที่ทางนี้จะไป ลงไปทางนครพนมครับ ลงไปศรีสงคราม ไปสิ้นสุดอยู่อำเภอศรีสงครามครับนครพนม
ธัมโมสังโฆสาธุสาธุคนสวย
สวัสดีค่ะลูก ปูมาทางใต้ป่ะครับ
ไปสงน้ำทางใต้
แต่สงน้ำทางใต้โอ้ปูปู อยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่ อยู่อยู่ทางพุทธห่างๆหั่น
โอ้กุดมีกุด
บ่บ่ได้อยู่ในกุฏมาปรากฏอยู่ห้องไม้
ปู โอ้ปูปูมากบปรากฏอยู่นี่ป่ะครับ
แม่น อยู่ห้องไม้นี่
โอ้สาธุ
อืม
อ่านี่ อาก็มาตึกแหแล้วครับสายันบันม่วง
ครับนี่ครับนี่ครับ
อาสจสายันบันม่วง นี่พากันไปตึกแหครับพี่น้องครับ นี่คือทางลงของผาซัก อ่ารีแลกซ์จังหน่อยครับหลังจากอยู่สวน กันเมื่อนี้จะมาตึกแหน้ำสงครามกินปลาขาวครับ บรรยากาศดีดีแนมไปเห็นฮอดพุ่นละครับ จริงๆถ้าฟ้าเปิดจังหน่อยจะเห็นภูเขาบ้านของปินครับ ภูเขาอยู่ปากกระดิ่งครับจะเห็น จะเห็นภูทอก แต่ว่านี่มันมีหมอกกับหมอกยำเว้น หมอกขาวๆก็เลย แนมบ่เห็น แม่น้ำสงครามนี่ก็ อ่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ ของชาวสกลนครบึงกาฬอุดรธานี อ่าแล้วก็นครพนมครับ ไหลมาต้นต้นน้ำเนี่ยก็สิไหลมาทั้งพี่ทั้งอุดรหมดแล้วครับ รวมๆกันมาแถวแถว อ่า อ่าอำเภออย่างน้อ ถ้าผมจำไม่ผิดตอนนั้นผมยืนอยู่วัดธรรมสุมนท่าจะเห็นต้นน้ำของต้นน้ำสงครามอยู่ครับ แล้วก็ไหลผ่าน อ่า หลายจังหวัดมากครับ ก็จะเป็น รอยต่อของ จังหวัดบึงกาฬ กับจังหวัดสกลนครครับ แล้วก็ไหลลงไปทาง อำเภอศรีสงครามครับไปสิ้นสุดอยู่ศรีสงคราม จังหวัดนครพนมครับ บรรยากาศดีครับอยู่นี่ เป็นโคก เป็นป่าครับ นี่ครับ เป็นแลนด์มาร์คมอง มองท่องเที่ยวของสกลนคร อ่ามองท่องเที่ยวของคำตะกร้าครับแล้วก็เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวของสกลนครพร้อม เป็นสถานที่ธรรมชาติครับเวลาสงกรานต์เวลา ช่วงหน้าร้อนก็จะมีชาวบ้านมีนักท่องเที่ยวมาเล่นครับมาเล่นน้ำ ก็หาอยากหากินได้พร้อม ปกติถ้ามา ช่วงเดือนสี่เดือนหาน้ำจะแห้งแล้วก็ตึก ตึกปลาขาวครับแต่ว่านี่น้ำยังไหลอยู่ลองเบิ่งว่าสิได้ปลาบ่ นี่ครับผาศักก็คือหน้าผาเนี่ยแหละครับ ผาสั้นลงมา บรรยากาศดีแห้งมันก็มีควายหากิน แล้วจะมีผักไข่หางนาคผักเบนผักที่เป็นผัก เอ่อตามภูมิประเทศ ตาม ธรรมชาติของแม่น้ำสงครามอยู่นี่ผักไข่หางนาคผักเบน มีชาวบ้านหาปลามีงัวมีควายครับบรรยากาศอยู่นี่เดี๋ยวพาพี่น้องลงไปทางใต้ พากันไปบ้านแหเบิ่งสิได้บ่ครับ ถือใจเพิ่นปานหยังครับบานเนี่ย <laughs> ถือใจเพิ่นปานหยังดีใจปานหยังได้มาเล่นน้ำบานเนี่ย นี่ครับบรรยากาศโอ้น้ำเย็นดีครับพี่น้องครับควาย งัวควายกะ บรรยากาศธรรมชาติของอำเภอคำตะกร้าครับ เส้นเลือด ใหญ่ของ ชาวพี่น้องสกลนคร บึงกาฬนครพนมครับ อุดรพร้อม น้ำสงครามเนี่ยก็ไหลลงแม่น้ำโขงเนี่ยครับ บรรยากาศดีเดี๋ยวจะไปตึกแหลองเบิ่งครับเบิ่งสิมีปลาบ่
เที่ยว มื้อนี้เราก็มาพักผ่อน มาพักผ่อนอยู่อันผาศัก บ่เล็ดลูกมันเปื้อนปะยัง จ้าปะยัง อย่าลูก
ยัดใส่สอบปุ๋ยเบิดหลายวะ นี่ยังกระไร
เที่ยวมาพักผ่อนบ่นี่ อย่าลูกมันจะลื่น ย่างขึ้นไปเลยไปหาพ่อพุ่น แล้วเบิดละหันเบิ่งดูตากแดดน่ะ ทาได้ไหม ทาแน่
โอ้มีปลาบ่ ไม่มีอะไรเลย
อีลาได้อหย่างมานี่
เงินเหรียญกับหอยที่ยังบ่แกะ
ป้าไปเก็บเอาเงินเหรียญมาได้ใส่นี่
อยู่อยู่หมองก้อนหินที่ลาเล่น
หื บ่
หมองก้อนหินที่ลาเล่นเก็บไว้เก็บไว้
บ่แม่นของเขาเจ้าลืมไว้บ่ลูกเบิ่งดูจนมาเป็นอัน
แม่น
อันนี้ขึ้นล่ะ
เอ้มากับลุงกับมีหอยน้อย
ป้าเดี๋ยวเราพาไปเบิ่งอีพอว่าสิได้ปลาบ่วันนี้ได้พอปิ้งอยู่บ่
พ่อจ๋า อีลาเห็นเงินเหรียญกับ
ไปไปกันเลย เพิ่นมาได้ปลาแล้วสองตัวว่าซั่น แล้วน้องปิ่นจะไปพาย่างไปเบิ่ง สิได้พอปิ้งอยู่ว่ามื้อนี้ สิได้กินปิ้งปลาธรรมชาติบ่หรือว่า สิได้กินนั่น ปลาสะเฮา ไปเบิ่งว่าสิได้บ่ สิบ่ได้เมื่อกินปลาสะเฮาบ่ ฮะ ได้แล้วสองตัวเพิ่นว่าไปเบิ่งดูตัวใหญ่หรือตัวน้อย
อ๋อห้าตัว
ใส่
เด้
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
ปากกาเนี่ย
พุ่นน่ะโอ้กินกับบ่อิ่มบัดนี้
เด้ ปลากะ
ตัวใหญ่คักพุ่นน่ะ
น่ะ หอยปิ้ง
คือบ่แนวใส่อู้เหนียวเหนียวเหนียว นี่นี่
มา
ตัวเหนียว
มาสอนมึงนะมันเป็นดินไส้กันนะ
<laughs> เบิ่งเงินเงินเหรียญที่เอาเก็บมา พระเจ้าลืมไว้มั้ง เอาให้มันได้ปิ้งนึงเด้อ
อีกตัวหนึ่งอ่ะนี่ดิหาตัวปากกา
คุณนะย่านมันเหีย
นี่ทั้งน้อย นี่
กินฮอดบ้านน่ะ ไปตึกแห่กับอ้ายนะ
ติ๊กเอากระดิ่งนะ
บ่ได้เมื่อบ้านเป็นปีแล้วเด้ ปีนึงแล้วเด้หน่อยนี้เนาะ
อืม ไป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 เอาเบิ่งผักไข่หางนาค ผักไข่หางนาคนี่ ลูกน้ำสงครามจะรู้ดี
กินกับลาบปลา
ทางลาวมีบ่ปิ่น
นี่คือกัน
นี่นี่นี่ผักไข่หางนาคนี่นี่ นี่นี่คือต้นผักไข่หางนาค บ่ตายครับ
นี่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 ยอดมัน
เวลาเวลา เวลาน้ำท่วมนี่ อืม
กินได้ป่าวะ
อืมนี่จะไปขมขมมันหวานถึงลาบปลาเนื้อปิ้งปลา
นี่นี่แม่นป่ะเนี่ย
แมน เวลาน้ำท่วมต้นผักไข่หางนาคจะอยู่ใต้น้ำจะบ่ตายเวลาน้ำลด
อืม
ก็แตกแตกยอดแล้วเนี่ย
กับอีกอย่างก็อันนี้ที่เรามากินกับลาบปลานะ
ผักผักเบน
ผักเบียนบ่
ผักเบน
อยู่ริมน้ำนะริม
ผักกระโดน
เออผักกระโดดนะ
ผักกระโดน
เดี๋ยวบอกอีกสิพาพี่น้องยัง
ผักไข่หางนาค
ยังรอเบิ่งครับ
ไป
ปลาอีหยังนี่ ฮะ
ไปเฮา
ย่างมาเห็นผักกุ้ม แต่มันบ่หลายคันมันหลายเอาเด็ดไปซุป เอ้ยเอาไปไอ้ไอ้นั่นคันส้ม นี่ผักกุ้ม สองยอดนึง เก็บไปเนาะเพื่อหาได้ย่างลงไปเพื่อได้อีก เอาไปสิอันคันส้มแซ่บแท้เด้อนี่ ไปทำย่างไปบึ้ง หาได้อีก ปลาขาวเลย เที่ยวไม่ต้องลงมาลูกปลามันสิไปเด้
ลาเขาดูมัน
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ออกแล้วออกแล้ว มันฆ่าก้อนหิน
เรียกไปน้อยไป
โอ้ฆ่าก้อนหินฆ่าก้อนหิน
เดี๋ยวสิเอา
ได้บ้างได้บ้าง นี่เห็นบ่ปลาเนี่ย
ไม่ปลาหลายเลย
โอ้มันคาก้อนหิน
ฆ่าก้อนหิน เออ
โอ้ยปลายังตกแล้ววันนี้
โอ้ตกแล้วปะ
เออปลาอันงามๆน่ะ
บ่ ไปยัง
ปลาอีหยังกับปลาแค่ป่ะนะ
ฮะ
บ่แม่นปลาแค่ปลาลายๆนะ คือปลาแค่น่ะ
ปรากฏบ่
บ่แม่น
ปลาแค่
เออ
ว้าขอนะคะ
<laughs>
เลย
นี่ปลา
ขออีกเฮ้ยแม่เก็บปลามันหลุด
ปลาอย่างตก
บ่
ปลาก้าบ่
ปากกา
ปลาก้าตกบ่ลูก
คือคือหางปากกา
พอดีค่ายแห
<laughs>
นี่ขั้นถือเป็นมูนะนี่นี่ ถ้าเพราะว่าป่านี่อยู่เป็นมูใหญ่ ขั้นถือเป็นมู
นี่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  นี่ปลาอันนี้ไหม
ฮะ
เที่ยวเที่ยวจับบ่ได้เด้ลูกปลาตัวนี้น่ะ
เอา
หยัง
มันมีอันเงี้ยงมัน นี่
ใส่ยังมา
โอ้ปลาแค่ตัวนี้
นี่นี่นี่บ่
ปลาแค่ป่ะนี่
มันตกตัวนึงเมื่อกี้นี่ดิ
ปลาแค่ปลาแค่ปลาแค่เอาใส่ไว้ไปปล่อย ไปปล่อยมันกินปลาเขา
เอาไปเลี้ยงใส่อันนั้น
ไปเลี้ยงเสียโอ่งไว้
อ้าวพ่อไอ้เราเขาถือปลานะ
ได้ปลาแค่พ่อม
เที่ยวอย่าจับเด้อลูกเด้อ
พ่อเขาถือปลาอันนี้เลยพ่อ
ได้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 
สิบ่ได้อีกบ่เนาะผักกุมนี่
เอาเอาเอาจับเอาลูกจับเอา
เอ๊ะ
เจ้าเจ้าเจ้า
แต่ว่าอยู่น้ำกระดิ่งนะหลายๆเด้นี่
ได้ละขอจับไหม
วะ
เขาเอาไปคั้นส้มไหมนี่
มา
แซ่บ
ได้หมูหนึงอยู่อ่ะ เอาเจ้าเจ้า
เก็บปลาแล้ว
อีหลามา อีหลามากปลาอันน้อย
กันถือเป็นหมูจังสี่จักสิบหมูกับแล้วแรงอยู่ ได้ก้อยอยู่นี่
ๆอื้อหือ
เก็บเอาเก็บเอา
เอาพอย่า
เก็บเอาเก็บเอาเก็บเอา
เอาพอย่าอยู่
ปลาดินละยาน เดี๋ยวน้องปิ่นสิเก็บผักไข่หางนาค ไปไว้กินกับปลา
หาเจ้าข้างอยู่ โอ้โหเอ้ปิน ปิน
ฮะ
หาเจ้าข้างอยู่
ว่า ว่าสันโอ้คนได้ปลาหลายว่าสัน
ถึงกี่บาทนี่ โอ้โหน่ะ
เบิ่งดู
โอ
โอ้ คุณ
โอ้ออก ออกไอ้นี่ ฮะมันอยู่เด้อ
มันมันมาถึงบานแรง
หากินมันอยู่หากินมันอยู่โอ้นี่ผักไข่ผักไข่
เดี๋ยวสิเก็บผักไข่เพิ่นน่ะงามแท้
นี่ผักไข่หางนาคนี่ครับพี่น้องครับผักไข่หางนาคน้ำสงครามครับ
เป็นหมู่เลย
ผักธรรมชาติเวลาน้ำท่วม น้ำท่วมเออนี่ผักเบ็ดมั้งนี่
แม่น
เนี่ยผักเบ็ดเนาะ
กินได้
เวลาน้ำท่วม ซุ่มผักไข่ก็จะอยู่ใต้น้ำครับเวลาน้ำลดก็จะแตกยอดเป็นผักครับ รสชาติจะเป็นขมๆหวานๆนี่ผักไข่หางนาคกินกับก้อยปลากับปิ้งปลาเข้ากันแห้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวจับเดี๋ยวพี่สิเก็บผักไข่หางนาคแป๊บนึง
เดี๋ยวปลาเข้ากับพุ่นอ่ะ ถือยำแรงครับ ถืออยู่ หลายเติบมีแต่ปลาขาวหน่อยครับพอดี ค่ายแห เองเขาเก็บผักไข่หางนาค นี่ครับบัดนอกของหน้าเขาหากินง่ายตัวพี่น้อง
<laughs>
เมินเมินเมิน
ว่ามันสิกระโดดน้ำ
ถึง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 โอ้โหบาดเจ็บกับขาวกัน
ใช่
กูด่ะ
โอ้
โอ้โห
หุ่นปลา
โอ้ครั้งแรกมากถือดี
ปลาขาวเลย ว่ามันสิบ่ได้กินปิ้งได้มื้อนี้
โอ้ยหากินมันอยู่ผู้ด่าบาดบาดนี้ทั้งไรเอ๊ะ
หุ่นหุ่น ปลาพี่น้องปลาปลาปลา
ปาด เอ๊ะ
ปลาหุ่นนะพี่น้องปลา
ไป
ได้ปิ้งอยู่ได้มื้อนี้โอ้ตัวนี้ไปแล้วนี่
ลงน้ำแล้วลงน้ำแล้ว
ยกแหขึ้นมาด้วยนะ หุ่นขาวเลย
อ่าบาดนี้ลายถือลายก็มั่ว ครับ เอ๊ะ ว่าตะได้ก้อยตัวนี้ นี่เราปลาแดก ไม่ใช่เราปลาแดกเอ๊ะ เอ้ยมันบ่มาเท่าไหร่ดอก
ให้กินมามาด้วย
รู้ว่าหมองปลาอยู่หมองไหนละมันจะเปียกมันเปียก
ได้อยู่อ่ะ เอียงเปียก
ไม่น่าเปียกหรอก
อ่ะเปียกแล้ว พี่หนูซุดมาอยู่ นี่แนวกินแรงเฮา ได้ทั้งผักไข่ผักนากแล้วก็ผักขี้ขม นี่ปลาเฮาได้หลายอยู่ เอาฝากก่อน
อ่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องของเราในพลคาตาก้าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
บายสวัสดีครับหมานอยู่ครับ
สวัสดีค่ะนี่ได้อยู่
หมดอ่ะในถุงมากไงนึงพี่น้อง
หมานอยู่ค่ะ
โอ้ยจะมาซีโร่มาเนี่ย
เอาไว้
หมดอ่ะ